สวัสดีค่ะ ศูนย์ออกแบบบ้าน Full House Design สำหรับ อี พี นี้นะคะ จะพาทุกท่านไปชมงานออกแบบบ้านสไตล์บ้านไม้นะคะ จะเป็นบ้านสวนชนบท สอง ชั้น กลิ่นอายความเป็นไทยชนบทแบบดั้งเดิมนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ทางทีมงานออกแบบตามความต้องการของลูกค้านะคะ ที่อยากได้บ้านไม้ที่เน้นโล่งโปร่งมองเห็นวิวสวนรอบบ้านนะคะ แล้วก็คงความเป็นบ้านสวนแบบชนบทนะคะ ส่วนโครงสร้างทั้งหมดของตัวอาคารนะคะ จะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก และก็จะมีโครงสร้างไม้เป็นบางส่วน จะก่ออิฐฉาบปูนกุด้วยไม้จริงหรือไม้สำเร็จนะคะ เพื่อได้กลิ่นอายความเป็นไทยชนบทแบบดั้งเดิมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นชั้นหนึ่งของตัวบ้านนะคะ ที่จะเน้นความโล่งนะคะ จะมีห้องครัวที่ใหญ่แล้วก็ดูทีวีมองเห็นวิวสวนด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชั้นสองกันนะคะ ชั้นสองนี้จะมีทั้งหมดสองห้องนอนใหญ่นะคะ จะมีห้องน้ำในตัว มีห้องแต่งตัว แล้วก็จะมีในส่วนของห้องโถงพักผ่อนสำหรับครอบครัวนะคะ จะมีในส่วนของชานกลางบ้านด้วย ระเบียงที่นั่งเล่นหน้าบ้านไว้ชมวิวนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องสำหรับครอบครัวนะคะ ที่ไว้พักผ่อนดูทีวี สำหรับพื้นที่ใช้สอยรวมของบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองร้อย ตารางเมตรนะคะ งบประมาณต้นทุนก่อสร้างประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านนะคะ จะเป็นงบที่ลูกค้าสร้างเอง ซื้อของจ้างแคลง และก็บริหารงานเองค่ะ ลูกค้าสามารถแจ้งงบประมาณการก่อสร้างให้ทางทีมงานได้นะคะ ทางทีมงานออกแบบตามความต้องการตามงบประมาณที่ลูกค้าตั้งไว้ได้ค่ะ ท่านไหนที่สนใจมีคำถามนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดนะคะ ได้ที่แฟนเพจ Facebook ศูนย์รับออกแบบบ้าน Full House Design ได้นะคะ สำหรับ อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวทางทีมงานจะนำบ้านสไตล์อื่นมาให้ลูกค้าชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ